สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ดองกี้นะคะพี่ๆค่ะ โอ้อันนี้อะไรเฮกนะคะ นี่เห็นไหมถุงเท้า ใส่ รัดขารัดน่องนะนี่นะคะ100 เยน สามกูปั้นกันนะลูก นี่นะ อันนี้โซนถุงเท้านะคะพี่ๆค่ะ โซนถุงเท้า
パパこっちで待ってるの？
นี่ก็อันละ100นะอันละ100สองคู่100ก็ตกคู่ละ50 เยนนะ ก็ถูกอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้100 เยนจะอยู่ที่26 บาทนะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเงินลง นี่นะถุงเท้า อันนี้ก็จะเป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ก็แบบหนาหน่อยเนาะคล้ายๆของผู้ชายหรือเปล่าหนาหน่อยนะ นี่ราคาอยู่ที่เนี้ยรวมภาษีด้วยก็1,900 1,098 เยนนะคะ ก็แสบกับคุณยาย นี่ก็โซนอยู่ที่โซนถุงน่องอยู่เลยนะ นี่ก็นี่ไงพวกรถเอวนะ มีหลายแบบนะ มีรถหลายแบบ มีหลายขนาดให้เลือกนะนี่มีจะเสริมตูดก็มี <laughs> ช่วยนะ ช่วยลงตูดนี่ช่วยเอวเนาะหน้าท้องนะคะ มีหลายแบบ จะเป็นนี่นะถุงน่องนะคะพี่ๆค่ะทำให้ขาเนียน ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเขาจะใส่แบบสีเนื้อนะ ใส่ถุงน่องสีเนื้อ เดี๋ยวหาเจ้าแสบกัน นี่เห็นไหมสลิม ทำให้ ร่องเรียวนะพี่ๆนี่อันนี้ก็จะแบบร้อนหน่อย อันนี้ก็ใส่ตอนนอนก็จะช่วยนะคะ อะไรอะลูก มาอีกแล้วซื้ออีกแล้วうちいっぱいだからいっぱい買うダメね。あやん。おい、いらないよ。僕は送っただから。見て、見て。なんかいっぱいよ。見て。なんかいっぱいよ、見て。パパ、โกกันนะ 高いだからもういらないよ。遊ばないじゃん。もういいね。いらないね。わあ、見て。みゆき、桜。ฝนยังตอนตกสื่อ มี อันนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบผ้าปูเขาเรียกว่าปูที่เวลาทานข้าวนะคะ ปู เยอะแยะเลย อิกุระ นี่ก็เสื้อนะคล้ายๆเสื้อ จบต้นประถมนะคะพี่ๆเนาะก็มีนะเซ็ต แต่อาซากุมิเตะ โซนขนมนะถูกมากตรงนี้นะคะนี่ไหมอันละ9 เยนนะพี่ๆค่ะ อันละ9 เยน ว่าอีไปจะมิเตะ อันนี้ก็โซนตุ๊กตานะของเล่นนะ ของอันนาเห็นไหมคะอันนา นี่ก็คล้ายๆเครื่อง ถักพันคอนะพี่ๆค่ะนี่ของเด็ก พ่อมาละพ่อไปเอาขนมมาเอาของมานะ โซนของเล่น คล้ายๆอะไรอ๋อเกมนะ คล้ายๆตัวบังคับโดเรมอนนะคะพี่ๆ มีเยอะอยู่ของเล่นใครสาวกโดเรมอนนี่ต้องรีบจัดนะคะ นี่อะไรเอ่ยนะของโปเกมอน อ๋อ ของเล่นนะพี่ๆค่ะของเล่น นี่อันนี้ข้างหน้านี่ก็จะเป็น ตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็สามารถอาบน้ำได้เลยพี่ๆถ้าอาบน้ำปุ๊บสีผมก็จะเปลี่ยนนะเป็นอีกสีหนึ่ง นี่ไง เครื่องถักหมวกเครื่องถักผ้าพันคอ นี่ก็เครื่องถักหมวกนะคะ โอ้ถ้าแบบนี้ก็ดีนะพี่ๆเนาะถักแบบอยากได้ยูนิคอร์นก็ถักได้นะคะเป็นยูนิคอร์น โอ้กระเป๋าเยอะใหญ่เลย ก็ นี่ก็โซนเด็กผู้ชายนะพี่ ดองกี้นี่มาทีไรนี่เป๋าแบนนะพี่ๆค่ะเป๋าแบน ข้างหน้าจะมีแบบโซนสำหรับที่ ให้เด็กเล่นเพราะว่า บางทีแบบพ่อแม่เหนื่อยเนาะจากการช้อปปิ้ง ก็มาเล่นตรงนี้ได้อันนี้ก็โซนกาชาปองนะคะ มีอะไรด้วยนะอ๋อก็แบบนี้มีพิซซ่าด้วยนะ มีรถด้วยนะ เจ้าแสบนี่เห็นไหมสำหรับเด็กนะ รถเข็น นี่คล้ายๆแบบตู้ตุ๊กตาที่เวลาหนีบหรือจับ <laughs> อีนะ นี่ พอดีไม่มีค่ะไม่ได้ชาร์จนะไม่ได้ใส่ น่าจะเป็นถ่านนะคะ เราก็จะเลื่อนแล้วก็จะเล่น น่ารักจังซูมุสมุเนอะ ตัวที่นั่ง ว้าว นี่น่าจะเป็นรสนมหรือเปล่าเนาะอ๋อโยเกิร์ตนะโยเกิร์ตโตโยเกิร์ตโยเกิร์ต อะไรอะ มันมีใจกูยะ สมุดโน้ต